ฮัลโหล สวัสดีครับ มาพบกับผมร้านบ้านรักปลาเบต้าฟาร์มนะครับ วันนี้ผมจะมาเพาะม้อมาเลย์อีกคู่หนึ่งครับนี่ครับ ดูตัวเมียนะครับ ผมขุนตัวเมียเอาไว้ประมาณ 15 วันนะครับนี่ครับ ดูไข่ตัวเมียครับ แน่นท้องมากครับนี่เป่งนะฮะ ตัวผู้ก็เป็นม้อมาเลย์สีฟ้าตัวเดิมนะครับผม ลูกเขาได้แล้วเดี๋ยวผมถ่ายลูกเขาให้ดูนะครับเนี่ยตัวคู่นี้นะครับ ผมก็จะไม่เอาพ่อพระเอยพ่อปลาพักนะครับ ผมก็จะลองดูนะวิธีนี้ แล้วผมก็จะใช้ ตามนะครับ แต่ผมขุนตัวเมียไว้แล้วล่ะ นี่ครับ ผมจะขยี้ใบหูกวางไปเลยนะครับนะครับผม ใส่ไม่ต้องหนาครับใบหูกวาง ไม่ต้องหนา ผมใส่แค่ใบเดียวพอนะครับ เพราะว่าใส่เยอะแล้วมัน พอเวลามันก่อหวอดแล้วมัน มองไม่ค่อยชัดครับนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็จะใส่อีกอย่างนึงนะครับ คือตัวเร่งนะครับผมจะใส่เป็นตัวเร่งของมันนะนั่นคือสีเสียดนะครับ จะใส่ไม่เยอะครับ ใส่ประมาณ นี่ครับ ใส่ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ผมก็จะบีบใส่ไปเลย นะครับ นี่ครับเป็นก้อนๆแล้วก็ผมก็จุ่มลงไปเลยนะครับนี่ครับผมจุ่มลงไปเลย นี่ครับ ใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับบ่อเพาะสำหรับม้อมาเลย์เสร็จแล้วครับ นี่ครับผมอันนี้ผมจะเพาะอีกรอบนึงนะครับ อันนี้ตรงนี้ผมขุนนะครับ แต่อันนี้ คือตัวผู้ที่แบบว่ากำลังเลี้ยงลูกครับ ลูกคอกนี้ครับเดี๋ยวผมมาดูลูกเขานะครับว่าเป็นลูกคอกไหนนะ ลองฟงใบนี้ได้หรือเปล่านี่ครับ ลูกคอกนี้นะครับ นี่ครับลูกเขานะฮะนี่ เต็มเลยครับ เยอะมากครับ นี่ครับ เยอะมากๆเลยฮะ ตัวอาจจะเล็กนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับนี่ครับ เห็นหรือเปล่า ผมซูมให้ได้เนี่ยนี่ครับลูกเขานะฮะนี่ นี่ครับตัวลูกเขานะครับ นี่ครับผมตรงนี้นะครับนี่ นี่ครับ โอเคครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตคอกม้อมาเลย์เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็คอกที่กำลังจะเพาะใหม่ด้วยนะครับโอเคครับผมขอบคุณครับ